ค่ะ แล้วอันนี้เป็นคลิปสำหรับคนวันศุกร์เนาะ มาดูกันว่าเลขที่เป็นเลขที่สมพงษ์กับเพื่อนๆในช่วง 2 สัปดาห์จากนี้ไปที่เป็นเลขที่เห็นแล้วน่าจะนำพาความสำเร็จและโชคลาภมาให้เพื่อนๆเป็นเลขไหนเนาะ ระยะขออนุญาตจับแทนและขออนุญาตแทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองเพื่อนๆอยู่ด้วยนะคะ ขออนุญาตเลือกแทนสัก2ใบนะคะ เป็น อันนี้นะคะเลข0นะ แล้วก็ เลข1ค่ะ ขออนุญาตนะวางไว้ให้เลย ต่อมา ขออนุญาตดูวันที่เป็นวันมงคลให้เพื่อนๆเนาะเผื่อเพื่อนๆจะใช้ในการจะไปทำเรื่องการงานธุรกิจการเงินอะไรก็แล้วแต่เนาะแม้กระทั่งการเจรจาค้าขายไปทำวันไหนดี เดี๋ยวขออนุญาตเลือกให้นะสำหรับ2สัปดาห์นี้นะคะคลิปเป็น timeless เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมาดูตอนไหนก็ตามก็คือบวกไปได้เลย2สัปดาห์หลังจากนี้นะคะอันนี้สำหรับของวันศุกร์จะได้เป็นวันศุกร์เช่นเดียวกันเลยเป็นวันมงคลของเพื่อนๆนะ และก็สุดท้าย ถ้าอยากจะขอพรให้ทำงานไม่ว่าจะเป็นงานเงินความรักการเรียนอะไรก็ตามให้สำเร็จขอพรกับองค์ไหนดี ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเพื่อนๆด้วยนะคะ รายาขออนุญาต ดูให้สักหนึ่ง ท่านหนังสือโอเคนะคะอันนี้จะเป็นพระราหูนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะ โอเค